สวัสดีค่ะ พี่น้องปองปายสุขุสุขคนเด้อจ้า มื้อนี้ก็มาพบพ้อกับแม่แพรวาคนเก่าคนเดิมแหละจ้ะพี่น้อง เลิกงานมากะมาลืมซื้อผักอีตู่จ้ะพี่น้อง หรือใบแมงลักเนาะจ้ะพี่น้อง ก็เลยคิดพ้อว่า เอ้ย ในที่พักเนี่ย แคมป์เนี่ยจ้ะพี่น้อง ข้างหลังเนี่ยจ้ะ เพิ่นปลูกผักขายอยู่จ้ะพี่น้อง ปลูกไว้กินนำแล้วก็กัน อันนี้คือเนี่ยผักบุ้งเด้อจ้ะพี่น้อง ฮะ ป้าสารพัดจ้ะพี่น้อง อยากกินหยังนี่ ผักบุ้งก็งามคักจ้ะพี่น้อง พุ่นพุ่นผักบุ้ง ดงผักบุ้งจ้ะพี่น้อง เดี๋ยวแม่แพรวาสิพาไปเบิ่ง ผักบุ้งนี่คือไม่ได้ขี้เหนียวใช่ไหม เออ ผักบุ้งคือมันเกิดตามธรรมชาติเด้อจ้ะพี่น้อง กะผู้ใดอยากมากิน อยากเอาไปกินเนี่ยเพิ่นก็บ่หวงเนาะ เพราะว่ามันบ่ได้ปลูกเองจ้ะพี่น้อง เนี่ยค่ะ ขึ้นเองเต็มเลยจ้ะพี่น้อง อันนี้เพิ่นบ่ได้ขี้ถี่เด้อจ้ะ เพราะว่าเพิ่นบ่ได้ปลูกเนาะ ยิ่งเด็ดยิ่งแตกจ้ะพี่น้อง โอ้ย นี่จ้ะพี่น้อง ผักปังก็มีบ่ อันนี้พี่น้อง ใบตงใบตอง สารพัด อันนี้ต้นซับตะไคร้ต้นนี้พี่น้อง โอ้ย ผักปังสวยมาก พี่น้อง อันนี้คืออยู่ในกรุงเทพฯ เฮาเด้อจ้ะพี่น้องนี่ นี่จ้ะพี่น้อง อยู่ในแคมป์เฮาจ้ะพี่น้อง แคมป์อิตาเลียนไทยนะจ้ะพี่น้อง อยากกินหยังก็ปลูกเนาะพี่น้องเนาะ นี่จ้ะ อันนี้ก็เขาเรียกว่าอะไร ต้นใบยะนะ ต้นไหนนี่ ยะนาง ผักอีเลิศ ต้นชูรสจ้ะพี่น้องนี่
ยะนางก็เป็นเครืออยู่ เป็นพุ่มอยู่
อันนี้คือสวนเพิ่นเนาะ อันนี้คือเพิ่นปลูกนะพี่น้อง ป๊าด บักฮุ่งเจ้าคือดกแท้ยาย
ต้นนี้มันถืกแล้งแล้วมันขอด
เออ
เป็นพันธุ์
อันนี้ผักกาดหยัง ผักกาดหินบ่
เออ
ป๊าด
ผักกาดหิน
พี่น้อง ฝากแม่แพรวาซื้อนำเด้อจ้ะพี่น้อง นี่บักพริก สดๆเลยจ้ะพี่น้อง
บักพริก แต่ว่าบักพริกนั่น
เอาไว้ใส่แกงหน่อไม้ได้เนาะ
ต้องจองเด้
กินกับ
มันพริกกับมีต้นเดียวมันเป็นหมาก
บ่
เออ
นี่เจ้าของเพิ่นเด้อจ้ะพี่น้อง ป๊าด บักฮุ่งเจ้า คักแน่เนาะ
เก็บซุมื้อเด้ เก็บ
ป๊าด พันธุ์มันแหม
พันธุ์เดียวกันเด้ ต้นนี้ก็ต้น
เจ้าเอาพันธุ์มาแต่ไส
โอ้ ก็บ่ฮู้ล่ะ ก็ซื้อมากินหั่นล่ะ ก็เอา
ซื้อบ่ ซื้อเป็นต้นบ่ หรือจังได๋
ซื้อเป็นหมากมาตำมาหยังหั่นล่ะ บาดนี้ที่นี่มันถืกบักฮุ่งเฮิมแม่นบ่ล่ะ
อ๋อ
เขาก็เอาหว่านในกระถางดอกไม้มัน
เจ้าเอาพันธุ์มันไว้ในเด้อนี่ คือแบบดกมากจ้ะพี่น้อง เบิ่งพุ้นน่ะ บ่
เฮ็ดตาก็สิเอาแนวมันสิ
ป๊า
สุกไปบาดนี้ไปผ่าบ่มีใน
ยาย
มีในเด้อนี่
เบิ่ง ขอยสิพาไปเบิ่งพี่น้อง สัมผัสเนาะ อาจจะอันโรคแน่เนาะพี่น้อง มันก็ เฮ็ดหยังล่ะไอ้ อ๋อ ศูนย์เลี้ยงแมวก็ได้ อันนี้คือเครื่องซักผ้าจ้ะพี่น้อง เอาแม่แพรว่าฝากไว้หม่องนี้ก่อนเนาะ แม่แพรว่าซื้ออัน เขาเรียกว่าอะไรอะ ปลาช่อนจ้ะพี่น้อง ก็เลยมาหาผักอีตู่ ป๊าด สวนเพิ่นแม่พี่น้อง นี่แหละ ข่อยฮู้หม่องแล้วพี่น้องนี่ นี่ผักอีตู่ ผักคุณตู่นะจ๊ะพี่น้องจ๋า เอ้ย อันนี้บักอื้อพี่น้อง
คนละสามน่ะนะ นี่ตี 100 อ่ะ เออ
ป๊าด อีพ่ออีแม่กูเอ้ย พี่น้อง
แบ่งกัน แบ่งกัน
โพดโพเนาะ
คนละสามถุง
โพดโพบักม่วงบักแตงพี่น้อง ดกมาก
ซื้อเป็นถุงมันก็
เย้ มันแก่แล้วบ่นี่ เย้นี่
บ่
ยังบ่แก่เนาะ เดี๋ยวเจ้าขอยสิมาซื้อดอก ข่อยฮู้แล้วมองแล้ว
เดี๋ยวตัดหน่วยมันออก มันดกหลายพุ่นเนี่ย
ป๊าด
เดี๋ยวตัดหน่วย
พี่น้อง
มันจีม
เพิ่นว่ามันจีมกันหลายมัน โอ้ โพดโพบักม่วงบักแตงพันธุ์นี่
เห็นบ่
ดูดิ
เนี่ย คือต้นนี้ล่ะ มันขอด มันดกหลาย
ป๊าด พี่น้อง สะออนของเพิ่น
มันเป็นพันธุ์เดียวกันเด้เนี่ย
บ่
เออ แต่ก่อนก็ยาวหลากสากแบบนี้ล่ะ
อันนี้บักพริกบ่ได้ใส่ยาหยังเนาะ
บ่ บ่ได้ใส่ยา
มันก็สิลองซิมพี่น้อง ลองซิมบักพริก
บ่ได้ใส่ยาดอก
ข่อยซิม เจ้าขี้ถี่บ่
โอ้ กินไปโลด กินยาใส่ปากก็บ่ มีแต่ผู้ยาล่ะ บักพริกตัวนี้มันบ่ได้ฉีดยา
บ่ แซ่บอีหลีจ้ะพี่น้อง
แต่ว่ามันบ่ได้อัน
นี่เจ้าของเพิ่นเด้อ ปลูกไว้ว่าบ่ได้ใส่ยาอิหยังเด้อจ้ะพี่น้อง
ธรรมชาติ
ธรรมชาติจ้ะพี่น้อง พู้นน่ะ ปลอดสาร บักฮุ่งอีกต้นหนึ่งเด้อจ้ะพี่น้อง สะออนคัก
มีแต่กรอบๆเด้ กรอบดีจังเลยเนี่ย กรอบดีจังเลยเนี่ย บักฮุ่ง
เดี๋ยวข่อยสิ มื้อใหม่เนาะ คิดเมนูแล้วจังสิมาซื้อเอา เพิ่นขายบ่แพงนำจ้ะพี่น้อง
เขาเด็ดไปเขามาสิตำ ลูกมากินแบบ
ป๊าด
ตำกินอันผัดอันเส้นเล็กเห็นไหม เฮ็ดเส้นเล็กเห็นไหม
บ่
มันมากินเป็นแบบนั้น
พอแล้ว พอแล้ว 10 บาทนะ อย่าให้หลาย ป๊าด แค่นี้ก็หลายแล้ว
10 บาท กูขาย 20 เด้อ กูบ่ได้ขาย 10 เด้อ
ป๊าด บ่
แค่ออกก็ไม่ได้น้อยที่กูน่ะ
โอเค โอเค คุณนะพี่น้อง
ผักอีตู่เนาะ
เสียไปกินกับไอ้ส้มไข่ปลาจ้ะพี่น้อง ป๊าด ข่อยสะออนบักฮุ่งเจ้าแม่ยาย นี่พี่น้อง สดๆเลยจ้าพี่น้อง ป๊าด พี่น้อง
ต้นตำแซ่บ
เอา
อย่าไปลูบเอาเลข
เจ้าอย่าลืมผักอีตูข่อยเด้
อย่าไปหาลูบเอาเลขเด้อ
เออ คุณน่ะสมุนเพิ่นพี่น้อง พูดถึงมันก็มีความสุขเนาะปานอยู่บ้านเฮาเลย
ต้นนี่มีแต่มดแต่อย่าไปไกลเด้อนะมันบ่เป็นหมากย้อนมดจอน่ะ
บ่ บ่อึดบ่อยากเนาะของกินเจ้าผู้ไหนยานางก็มี
นี่จะนั่งเพื่อนนึงมันหล่มลงน่ะ
โอเคเดี๋ยวสิมา
เพื่อนบางไง
ซื้อซอยดอกเนาะ ป๊าดหูแล้วหูมองแล้วจ้ะบัดนี้
หอมห่วยๆเขาก็มาเอาอยู่นี่แหละไปใส่แกงใส่หยัง
มองซื้อผัก บ่ ป๊าดสะออนครับพี่น้อง
ต้นนี้ก็เลยบ่ใหญ่เห็นตายกินพันธุ์เดียวกันนี่เนี่ย
เออมันพันธุ์เดียวกันบ่ใหญ่
เออพันธุ์เดียวกัน ต้นกับพันธุ์เดียวกันมันขอดเขาเนาะ
อืม เออ
มันอันมันหึ่มน้ำเนาะ มันหากมันเน่าเนาะ
บ่พูดถึงเจ้าพันธุ์เด็ดบ่จักเทื่อเนี่ย
โอ้ยเด็ดขายอยู่มือ
บ่
มื้อนี้ก็เด็ดให้เขาสองหน่วยสามหน่วย
หน่วยละบาท
ขายแค่10 บาทนะหน่วยน่ะนะ
เอาหน่วยหนึ่งสินะขอย่านขอย่านเจ้าขายให้คนอื่น
บ่ได้ขายแพง บ่ได้ขายแพง
เอาหน่วยหนึ่งอะตกลงราคากันเนาะพี่น้องเนาะ
ต่างปันกันกินนี่
เออต่างกันกินเนาะ
บ่แม่นบ่ราคา
แม่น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 
นี่ราคาปันกันกินนี่เนี่ย
ย้ายเอาตัวข้างใต้เนี่ย
มันอันนั้นยากเห็นบ่มันจีมเป็นจีมเห็นบ่
อ๋อมันตัดยากใช่ไหมเอาตัดเอานี้ก็ได้มันจะแก่ไหม
เดี๋ยวเบิ่งมันสิได้บ่ เฮาย่านมันหลุดหมดพ่วงแหม
เจ้าก็ตัดหมองนี่
มันก็เบิ่งนี่มันนั่นใส่กัน ซองมึงดีๆที่ล่ะเห็นบ่น่ะมัน
<laughs> บ่
หัวมันติดกันอยู่น่ะ
เออเออเออตะนายนะ
เขาบอกเว้นโอ้มื้อเช้าเขาว่าสิตัดตัวนี้ล่ะให้เขา
เออตัดตรงนั้นแหละให้มันจิ้มจิ้มน่ะ ให้มันออก
ก็สิว่ามันสิขยายนะ
แล้วเนี่ย อีสองลูกนี้ก็จองนะเดี๋ยวมาเอาเนี่ย
บ่
<laughs> นี่สองลูก
เออไข่แต่ละรุดอยู่แต่ละเนี่ยมัน
นี่สองลูก
ไข่ตัวบ่หัก
เออมันจะไงเจ้าค่อยๆตัดจังสั้น
เนี่ย ยังเหลืออีก3หน่วยพุ่นน่ะขนาดออก
บ่ ก็ ยาย สิบ่ได้ฝากเงินอยู่ในธนาคารบ่ยาย
ว้า
โพดพ่อม่วงแตงเดี๋ยวบอกหุ้งเจ้าเนี่ย
ได้จองไว้ได้ไว้สิเขียนซื้อไว้
ขอจองเนี่ยนี่สองหน่วยนี่เด้อ
เอาสองหน่วยเฮี้ยงกันนะ
เออวันอาทิตย์เขาจะมาตำอีก
เออ
เว้ย โพดพ่อนะเจ้านี่เนาะ
อย่าไปกินแต่ว่า
คอย
ไปกินใจบอกหุ้งเฮาเลยคนนะ
บ่
ไม่ได้พูดอันยาม
บ่ยาย
ให้บ่ยายแดงแต่ว่าเราก็เสียน
ป้าด
แล้วว่าเราไปซื้
ได้แล้วพี่น้อง
ออยู่อันนี้เพิ่นว่ามันบ่แซ่บ
บ่แซ่บดอกเนี่ยมันนี่มะฮุ่งสดๆเนาะ
เขาไปซื้อแล้วมันบ่แซ่บ บ่แซ่บคือของเจ้าไหมยายดังโอ้ยกินจนมันบ่มีหม่องสิเก็บให้เจ้าแล้วดอก
เอาใส่ถุงให้เขานะ
ใส่ไปได้นี่ถุงก็บ่มีแล้ว
อันนั้นส้มปลาเขา อันนี้20เป็น30 40 บาทนะคะโว้ย40 บาทคุ้มคักแต่พี่น้อง
ไข่เต้ <laughs> ไข่เต้
ขอบคุณเด้อค่ะที่ ขายถึกๆให้เนาะ
ปั่นกับต่างปั่นต่างปั่นกันกินยังวะ
ปันกันกินเนาะพี่น้อง
มันบ่แม่นราคามันบ่แม่นราคาขายเดี๋ยวนี้ราคาปั่นกันกินเลยนี่
นี่แต่พี่น้อง ขอบคุณเด้อค่ะ ขอเดี๋ยวเขาสิมาซื้ออีกเด้อ
ก็ได้ ค่าปุ๋ยโดนๆก็หยอดปุ๋ยในโดนนิดหน่อยนะแต่ว่ายาบ่ได้ฉีดยาหยัง
แมนแมน เออปลูกอีก ปลูกอีกปลูกอีกแม่ค่ะ
ปลูกแล้วบ่ติดทุนของคุณปลูกกันอ้อมหมดบ่ฮู้เนาะ
ตอนแรกว่าสิย่างมาหายายแมวได้เดี๋ยวนี้
ปลูกกันอ้อมเดี๋ยวคุณเบิด
บ่ โอ้ย
ยอดผักบุ้ง
พี่น้อง ทุลักทุเล
อย่าไปเหยียบฝานั่น มันสิพา
ฝาขี้บ่ยาย โอ้ย หากินตีน
ขาวจุด
เออ ผักบุ้งบ่ได้ขี้ถี่เด้เนาะ
เออ ไปเก็บ
เดี๋ยวสิมาอันนี้ดอก ขอบคุณค่ะ
คันผู้ใดต้องการผักปังก็บอก เขาเก็บไว้
บ่
เขาเก็บแล้วผักปัง
เดี๋ยวผักปังก็เดี๋ยวคันมีปลาก็เดี๋ยวหนูสิมาสั่ง นี่แต่พี่น้อง เสร็จสรรพเรียบร้อย เฮาได้แล้ว ตะไคร้จะได้ปลูกบ่ อ๋อ ป้ามีความสุขเองเนาะ เออ ป้า ข่อยฮู้หม่องแหล่งผักแล้วพี่น้อง ข่อยบ่ได้อึดอยากแล้วพี่น้อง ตะกี้ข่อยสิว่า ฮะ กูลืมซื้อนั่นซื้อนี่อีหยังสิเนาะพี่น้อง ตอนนี้ อันนี้อันซุ่มแซวแมวโพงเลยจ้ะพี่น้อง เพิ่นเข้าพรรษาลาพระเจ้าอยู่จ้ะพี่น้อง <laughs> เพิ่นบ่ได้ทันอันนี้อยู่ มาซื้อผัก ผักไอ้ ผักอีตู่ บ่ <laughs> มาอันเบิ่งบักฮุ่งเพิ่นอีก 40 บาทคุ้มเอาเหลือจ้ะพี่น้อง <laughs> มาซื้อผัก อันนี้ก็ เฮาก็สิมาที่พักเฮาจ้ะพี่น้อง อันนี้ก็ห้องพ่อใหญ่วัดเด้อจ้ะพี่น้อง ฮะ มาซื้อผักเขา <laughs> คนน้อย นี่แม่แพรวากะสิ เข้าไปที่พักเด้อจ้ะพี่น้อง ไปลุยสวนเขาเจ้าเนาะ เวลาเลิกงานก็ต้องหากินจ้ะพี่น้อง มาชมสวนพี่น้อง ข้อยสะออนสวนผักเขาเจ้าจ้ะพี่น้อง เอาเดี๋ยวเราขอไปซื้ออันข้าวกับพ่อใหญ่ก่อน ซื้อข้าวสองห่อ บ่ได้นึ่งข้าวกินเองเลยพี่น้อง ซื้อกินเอาเปลืองแก๊สพี่น้องเอ้ย ซื้อกินเอาก็คุ้มเลยจ้ะพี่น้อง ห่อทอหมอนข้าง นี่พี่น้อง 10 บาท ข้างกิน อันนี้ร้านลาบเด้อจ้ะพี่น้อง นี่จ้ะคุณแม่ <laughs> เฮาก็ได้ข้าวเหนียวแล้ว
ก้อยดิบเอาเลือดเนาะ
บ่ขมพร้อมเด้อ
มื้อนี้ก็สิมีเมนูอันต้มปลาค่อจ้ะพี่น้อง ต้มปลาค่อใหญ่ ผักไผ่อยู่ไสล่ะ ผักไผ่ก็คือผัก เขาเรียกผักอะไร ผักไผ่คือผักแพวเนาะ ผักแพวบ่มี ข่อยให้มากินซั่วไก่อยู่ เรียกปาน เออ เอา ฮอดห้องแล้วจ้ะพี่น้อง แม่แพรวาก็ขอจบเพียงเท่านี้เด้อจ้ะ พุ่นน่ะ คนถากินต้มปลาค่อใหญ่ข่อยพี่น้อง อย่าลืมกดไลค์กดซับสไครบ์ให้แม่แพรวาในเด้อจ้า สวัสดีค่ะ